My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SAMBA Channel เลยนะครับวันนี้ก็มาชิงธงเป็น ครั้งที่สองของครั้งที่สองของแก๊งนะครับ ก็นี่ใครเปิดเพลงก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นพี่ยาซีนนะดูแล้วโอ้โหดูดูดูแก๊งผมแม่งมาเป็นสิบ <laughs> เขาให้มีแปดคนผมมาเป็นสิบเลย เดี๋ยวจะได้แบ่งมาให้โจรห้าร้อยอยู่แก๊งสีเทาเป็นพันธมิตรกัน ก็มาดูนะครับผมจะตามต่อยเจมารีได้หรือไม่นะครับ <laughs> ผมมาต่อยเจมารีโดยเฉพาะเลยนะ แก๊งแก๊งผมอย่างผม โอ้โหอย่างมันบอกเลยครับอย่างมัน
ใช่ใช่ใช่
เนทาโคเท่ ใครเปิดเพลงวะได้เลยล่ะ
พอสาวบางโพมันโก้จริง
ๆตามเขาได้ใช่ไหม
เก็บครับ
อ้าวเอาเฮ้ย
ปาร์ตี้เลิกละ
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เขาปิดเพลงแล้ว
เฮ้ยได้ไงกู
กูเปิดไม่ได้ไม่ต้องฟังมันงงอ่ะ
เฮ้ยแก๊งอะไรนี่พี่สีเสื้อโคตรเท่เลย
ครับผมชื่ออับบา
อับบาผมชื่ออับบา
ผมชื่ออับบาเหมือนกันครับ
โอ้ยเจ๊งอับบานี่นะ
อับบาอับบา
อับบาอับบามาเลยครับอับบา
อับบาอับบาอับบา
อับบา
โคตรเท่ว่ะ
บามาเลยครับอับบา
ชอบสีเสื้อว่ะ
เจ๊
โอ้ยแก๊งอะไรเนี่ย
เจ๊
อับบามาเลยครับอับบา
ทดลองทดลองงานเค
แยกล่าง
มีทางเดียวโอ้ย
เฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยช่างช่างใช่ใช่ช่างไหมพี่เออซ่อมซ่อมรถอ้าวไม่ทันแล้ว
รอหลังกิจกรรมก็ได้
โอเคครับโอเคครับ อุ้ยเขี้ยวคนอย่างเยอะโอ้โหวิ่งล้ม
ถอยค่ะถอยค่ะ
เขี้ยวคนอย่างเยอะว่ะ
ครับครับใจเย็นครับใจเย็น
ตำรวจค่ะตีใส่ปากเจ๊นะคะตำรวจขา
เฮ้ วันนี้คนอย่างเยอะว่ะ เฮ้
ตำรวจ
โคตรเอาโคตรเอามันแน่ครับมันแน่
ตีใส่ปากเจ๊นะคะ
บอกเลยว่ามัน
รีบรีบนี่เลยอ้าวเรียบร้อยเฮียโง่ล่วงไปแล้วน่ะโดนรถชน เยอะทำไมแก๊งเรามันโง่วะเพื่อน
เจมารีอยู่ไหนเนี่ย
พารา พารามีอะไรอ่ะ
เอ้ยเสื้อเสื้อเขียวใช่เจมารีไหมเนี่ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เจมารีไปไหนแล้ว
เจมารีสวยกว่านี้ค่ะ
เจเจมารีไปไหนแล้ว
อีเจ๊หน้าขาวๆอ่ะสังเกตดู
เจ๊หน้าลอยๆอ่ะ
อ๋อผมเขาใส่เสื้อสีอะไรพี่
ม่วง
เนี่ยเดินมานี่แล้วเนี่ยเดินมาเนี่ย
อ๋อนี่เหรอเจมารีเจมารีครับ
คุณลิลลี่รู้สึกยังไงคะโดนท่าเป็นเจ๊
ผมฝากบอกนะครับวันนี้ผมจะตามต่อยเจเจครับ ผมจะตามต่อยเจเจครับ
มาเด็ก
ไม่ต้องรอข้างในก็ได้มั้ง
ศูนย์พันแน่
ไม่ครับไม่ผมจะรอต่อยเจเจมารีเพราะเจเก่ง
เฮ้ยตีนวัยรุ่น
เจ๊ตายหาไปแล้ว
เล่นตอนไหนก็ชนะตลอดเลย
เอาอะ
ฮัลโหลขายยาแก้ได้แล้ว
เฮ้ยโอเควะอะไรวะ
นี่เว้ย
สวัสดีครับ
เจมารีมันเปลี่ยนร่าง
สวัสดีครับ
เจ๊เจ๊
เอาสวัสดีครับทั้งรถเลย
อะไรครับเนี่ย
แต่ผมไม่มียาแก้เจ๊เป็นไบโพล่าระวังนะ
ก็ขาย
โอ้ยอันตรายอันตรายไม่อยู่ใกล้แล้ว
อ๋อแล้วค่ะเคสเข้าอ่ะ
อันตราย
เคสเข้าก็ไม่ต้องมารับ
ก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับก็มาตามหาเจมารีกันเลยนะเออเอออยู่ไหนวะเอ้ยเจมารีเจมารีเจมารีเจอเจมารีแล้วเจอเจมารีแล้ว เจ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 มารีเจมารี
มาดิค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
มาดิครับ
ข้อหนึ่งหนึ่งกับเจมารีข้อหนึ่งหนึ่งข้อหนึ่งหนึ่งกับเจมารี โอ้เจมารีหายว่ะเจมารีหาย เฮ้ยนักบินอวกาศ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 
บังตีนบังตีน
นักบินอวกาศนักบินอวกาศนักบินอวกาศ
จิมมี่ตัวจริงได้
บังตีนบังตีนบังตีน
โอ้โทษโทษ
เฮ้ยเจมารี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 กลับขานี่เลย
ผมจิมมี่นะผมจิมมี่นะ
เจมารีผมขอเจมารีผมขอเจมารีผมอุตส่าห์ตัดผมมาต่อยเจมารีเลย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ผมอุตส่าห์ไปตัดผมทรงนี้มาเพื่อจะมาต่อยกับเจเลยเนี่ยเฮ้ยออกก่อนออกก่อนจะต่อย
ออกก่อนออกก่อนหัวเหี่ยว
เฮ้ยเจไม่เอาอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหหมัดตักเหมือนกันเนี่ย หมัดตักโอ้ยไม่สู้ว่ะเอ้ยไม่สู้ว่ะ เอ้ยทำไมต่อยไม่โดนวะ อือ เออเอาดิ เอาดิเอ้ยต้องหลบก่อนว่ะต้องหลบก่อนว่ะต้องหลบก่อน อ้าวเปลี่ยนมุมแล้ว เปลี่ยนมุม จะวิ่งมาใส่เหรอครับ อ๋อเอาดิ เอาดิ เอาดิเฮ้ยอาบาออกก่อนครับอาบาจะต่อยเจมานี่จะต่อยเจมานี่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
จะต่อยเจมานี่ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนหมอถอยก่อนหมอไปก่อน อ่ะต่อยกูเฉยหมอ
เอาดิโอ้โหแพ้ว่ะ เย้เจมานี่อย่างเอาว่ะ ไม่สนละใครดึกอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยนี่โดนกู
ดึกอย่างเดียว ดึกอย่างเดียว ดึกอย่างเดียว
โดนคนอื่นหมดเลยจะเอาไอ้บ๊อบบี้เนี่ย
เฮ้ยพี่อย่าต่อยกันอย่าต่อยกันพี่ พี่หยุดต่อยพี่หยุดต่อยนายกจะด่า หยุดต่อยหยุดต่อยพี่หยุดต่อยก่อนหยุดต่อย หยุดต่อยก่อนพี่หยุดต่อยก่อนหยุดต่อยเอ้ยเสียงอะไรวะ หยุดต่อย หยุดต่อยกันหยุดต่อยกันก่อนหยุด
ผมก็เก่งแค่ลุมก็เก่งแค่ลุม
ไม่ได้ลุมพี่เขาเรียกหมาหมู เขาเรียกว่าช่วยกัน เขาเรียกว่าช่วยกันเขาเรียกว่าช่วยกันเขาเรียกว่าช่วยกันพี่เขาเรียกว่าช่วยกันเขาเรียกว่าช่วยกันเอ้ยใครวะใครวะใครวะ ขอให้สามเลยพี่
อืม
ต่อให้สามต่อให้สาม
เก่ง เก่งแค่ลุม
ต่อให้สามเลย <laughs> จะแตกแล้วนะ โอ้โหหมัดรัวเกิน โอ้ มาหนึ่งหนึ่งเลยไหมพี่มาหนึ่งหนึ่งเลยไหมหนึ่งหนึ่งเลยไหม เอ้ยอย่าแย่งพี่อย่าแย่งผมขอคนนี้ผมขอหัวขาวโอ้
อืมก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่
ไปตามต่อยเจมารีปาหน้า
เอาสีเขียวพี่เอาสีเขียวเอาสีเขียว
โอเคโอเค
เอาสีเขียวเลย
เฮ้ยเอาสูตรแดงก่อนเอาสูตรแดงก่อนเอาสูตรแดงก่อนเนี่ยเอาสูตรแดงก่อนโอ้สูตรแดงก่อนโอ้โอ้สูตรแดงก่อนเอาล่วงล่วงล่วงเอาช่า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 ง เอาสีชมพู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 
เยอะเยอะ
เอาสีชมพูเอาสีชมพูเอาสีชมพูเลย ไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่นเฮ้ยโอ้โอ้ ไม่หวั่นเหรอไม่หวั่นเหรอ ไม่หวั่นระวังล่วงไม่หวั่นระวังมาให้หมด ไม่หวั่นก็ระวังล่วงนะครับไม่หวั่นก็ระวังล่วงนะ โอ้ยช่าง ระวังล่วงนะครับระวังล่วง เอาดี เอาดี หมัดยงชุนหมัดยงชุน เอ้ยอย่าวิ่งสีชมพูอย่าวิ่งอุ้ย โอ้โหเซแล้วเซแล้วโอ้
แยกไม่
หมอ
ใครอ่ะ
อย่าต่อยผู้สาวผมอย่าต่อยผู้สาว
ผู้สาวเอาดิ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 นัวกันเอาดิเอาดิเอาดิใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ต่อหมด
อย่าต่อยผู้สาวผมอย่าต่อยผู้สาวผม
ต่อหมดแก๊งต่อหมดแก๊งต่อหมดแก๊ง ต่อให้หมดครับ
อันนี้อีโมดนะครับโคตรเบื่อเลยแก๊งอะไรก็ไม่รู้
เอาชมพูเอาชมพู เอาชมพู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 
ไปดูใบไปดูใบในนรกนะ
เอ้ยดูใบอยู่อียิปต์เออดูใบอยู่ซาอุครับ
อ๋อซาอุโอเคโอเคโอเคนั้นมาอยู่ในนรกในซาอุแล้วกัน
เฮ้ยคนนี้เดินแบบนี้เดินแบบนี้เดินแบบนี้จะแตกเหรอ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  เฮ้ยพี่หัวทองจะแตกแล้วพี่หัวทองจะแตกแล้วหัวทองจะแตกหัวทองจะแตกแล้ว
หลบหมอ
หัวทองจะแตกแล้ว หัวทองอยู่ไหนวะหัวทองหัวทองหัวทอง
หมอหลบหน่อยหมอ
หัวทองจะแตกแล้วนะหัวทองแตกแล้ว
เว้ยเขาห้ามต่อยในจุดเกิดแต่มึงรู้หรือเปล่าฮะอย่างโง่ดิอย่างโง่เล่นดีๆหน่อย อย่างโง่ดิเล่นดีๆหน่อย
เอ้ยทำไมยืนทำไมยืนเอ้ยทำไมยืนวะทำไมยืนวะเฮ้ยทำไมยืนวะ
มาแล้วดูใบดูใบผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วชายกลับมาแล้วชายกลับมาแล้วกลับมากลับมา
ดิ
ไปไป
หมอหมอ
เอาผมติดอะไรอ่ะเอาและชิปและ เอาและไปไป
เดี๋ยว
เอา
เฮ้ยเอาธงดิไม่เอาโคนเอาธงโอ้โหหัวร้อนกันไปได้
เอาธงพี่เอาธง ตามหาเจ๊ครับตามหาเจ๊ตามหาเจ๊ครับตามหาเจ๊
เอ้าทำไมธงไปอยู่ที่เดิม
ตามหาเจ๊ตามหาเจ๊ตามหาเจ๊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 เอาผมผมหาเจ๊มานานแล้วหาเจ๊มานานแล้ว
จะได้ลงไม่ถึงห้าวิค่ะ
ขอละขอละเอาได้แล้วได้แล้วอาบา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 ได้อาบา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 ได้ เอามันเอามันเออ
กระทืบดูใบเว้ยกระทืบดูใบเว้ย
เอ้ยเอามาดิครับมาดิ
เสื้อจะหลุดแล้วลิลลี่
มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ ต่อยกันเอง ต่อยกันเอง ดีกันเอง เฮ้ยเอาเอาเบาเอาเบาเอาเบา หนึ่งสองสามหมัดจงฉุน หมัดจงฉุนเข้าไปดิ
ไปไปไป
อยู่โน่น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 
เอาบอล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 
เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ เอ้ย
หมัดเพี้ยควายค่ะ
หมัดเคี้ยควายหมัดเคี้ยควายก็มาว่ะ
หมัดเพี้ยควายค่ะหมัดเพี้ยควายหมัดเพี้ยควายค่ะ
หมัดเคี้ยควาย
มาค่ะไป
ไปแล้วมันไปแล้วไป
หมัดเคี้ยควายอยู่ไหนว่าหมัดเคี้ยควาย หมัดบิน
เอาเอา
หมัดยางยืด หมัดยางยืด เอาบาเหรอโอ้หมัดรัวยังไงวะ กดรัวยังไงวะ ผมก็กดเป็นผมก็กดเป็น ผมก็ทำเป็นนะผมก็ทำเป็นนะผมก็ทำ
จัดไป
เฮ้ยผมทำไมต่อยช้าจังวะ โอ้แตกแล้วเนี่ย อ้าวล่วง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 ตีไข่ตีไข่ตีไข่ เตะไข่เลย จะไปไหน สู่ตายครับสู่ตายสู่ตายครับมามาบนนี้เลยมา
โอ้โห
โอ้โหแล้วใครได้มาใครได้วะ ใครได้วะ
เอานายกว่า
ใครได้วะเนี่ย
อ๋อเฮ้ยต่อยไม่จบอ่ะเฮ้ย
เจ๊แท้เจ๊แท้ เจ๊แท้
เพิ่งได้เหรียญเมื่อกี้เต็มเลย
ตายหมดเลย
เอือ
ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย